ร้อยมุก1,500
จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ง่ายมากๆเลยนะคะใครก็ร้องได้นะคะใช่ค่ะมันเพลงไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลย
แต่ผมว่าเพลงเขาก็ยากนะมีเอื้อนมีอะไรนะฮะ
โอ้ย
ลางสังหรณ์
เรียบๆเพลงเรียบๆไม่มีอะไรค่ะ
ลองสิฮะ
เป็นลางสังหรณ์อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะฆ่าต้นฉบับเดี๋ยวจะฆ่าต้นฉบับไม่เอา
พี่ตั๊กด้วยความเคารพนะครับ
ค่ะ
พอดีปากกิ๊กเขากระซิบบอกมาครับบอกว่าเวลามีหมาเห่าอ่ะ อย่าเห่าอย่าเห่าตอบนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหมา ประเดี๋ยวจะมีหมาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ
มันว่าพี่อ่ะ
มันว่าใครวะ
ยังไงก็แล้วแต่หนูก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจ
ครับ
ทำไมพี่
แหม คนกตัญญูอย่างพี่
โอ้ย ทำไมอะพี่
แอดพี่หน่อยสิ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอีกแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปห้องแต่งตัวพี่ก็ใช้
ภรรยาให้มาพอใช้ ภรรยาให้มาแค่พอใช้
ก็รู้แล้วก็พอใช้ก็ยืมก่อนไงน้องนุ่ง
ก็ภรรยาให้แค่พอใช้
แอด เดี๋ยวนี้แอดเป็นอย่างนี้
ไม่พี่
มาแค่นี้เลย
เมียให้มาแค่นี้เพราะว่าให้เยอะเป็นติ๊บนักร้องหมด
นี่เป็นสีน้ำใจนะพี่นะ
ชื่นชมพี่หนูเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่หนูครับ
ครับ
ผมขออนุญาตมอบเงินเล็กๆน้อยๆให้
แล้ว ไอ้นี่ก็มาจังเลย นี่กระเป๋าคนที่เขา
คุณหนูครับ มานี่เลยครับ
อะไรอ่ะ
ผมไม่ชอบเลียนแบบให้1,000 2,000มันน้อยไป ผมให้ทั้งใบ
วันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะมาตรฐานของพี่เอต่ำไปหน่อยนะฮะไม่แน่ใจว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องหรือเปล่าก็เลยทำ
เพลงมันไม่ค่อยเข้าหู เพลงเนี้ย
แต่มันก็ดังนะ
อุ้ยถ้าเป็นเพลงกุ้งสุธิราชเนี่ยโอเค
อ๋อพี่ตั๊กครับด้วยความเคารพครับ
ครับ
ปักกี้เขาบอกว่าไม่ต้องไปโต้ตอบกับใครถ้าเกิดว่ามันขัดใจเรานะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเราเดินไปเนี่ยหมาอาจจะกัดเราได้ แต่เราไม่สามารถลงไปกัดกับหมาได้ เดี๋ยวเขาจะเสียอกเสียใจผมขออนุญาต
เอาจ้าที่นะฮะ
ครับ
โอ้โหตายแล้ว เป็นไงฮะครับผม
ร้อยมุก1,500